ถ้าจะบอกกับเธอว่ารักอย่าขอโทษเธอในตอนนี้มันคงไม่สายเกินไปใช่ไหม ยังพอมีเวลาให้ฉันนั้นย้อนไปกอดเธอในวันพรุ่งนี้ ยังพอมีโอกาสอีกไหมฉันจะขอเธอ เนี่ยวะ ยังพอมีโอกาส ยังพอมีโอกาสอีกไหม ฉันจะขอทนทุกอย่างเพื่อให้เราได้กลับมารักกันเหมือนเดิม อืม ถ้าจะบอกกับเธอ ไปไหนอะ ไปไหนอะไปไหน
กลับบ้าน
อะไรวะ
หึ
ไม่นั่งเป็นเพื่อนเลยจะแต่งเพลงให้ไม่เอา
ไม่เอา
บอกกับเธอ
พี่ไม่เห็นแต่งให้เลย
ก็พี่แต่งอยู่เดี๋ยวพี่ก็เสร็จแล้วพี่ก็แต่งแล้วเนี่ย ถ้าจะบอกกับเธอว่ารัก อย่าขอโทษเธอในตอนนี้มันคงไม่สายเกินไป